ได้ไหม แต่ก่อนอดีตผู้ต้องขังรอจอทั่วไปคือว่าทั่วประเทศไทยมาสมัครเรียนก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องวุฒิการศึกษา แล้วถ้าคนจบปริญญาตรีจากม.ราชภัฏทั่วไปภายในประเทศไทย เรียนต่อของม.จุฬา มสท หรือว่าม.ธรรมศาสตร์ม.รามคำแหง มันสอบไม่ได้ครับอาจารย์เป็นอะไร
อาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องได้ยังไง ก็เรียนระบบทางไกลเรียนด้วยตัวเองอ่านหนังสือ แล้วที่ผ่านมาพวกมึงอ่านมาไหมมึงจบมาได้ยังไง แล้วก็โทษกันไปโทษกันมา เอาขึ้นมาทำให้มันเสร็จเมื่อวานนี้รองนิดโทรมา300 คนอ่ะ6 3 1 8 1,800พอดีนะมา งบประมาณอะไรก็เตรียมมา ทำให้มันเสร็จ ไม่ใช่ว่าไปนั่งเฉยๆ ใครจะยืมไปก็ยืมไปนักเรียนน่ะ อย่ามันยืนคุยลูกตาบ้านพ่อเหรอ บัตรมีไหม ยื่นบัตรออกมา ไปยืมตู้อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ ยืมแล้วก็ยื่นออกไปแล้วเดินออกไปเอากี่เล่มอ่ะ มันก็มีแค่นี้ตู้ยืมคืนอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ สร้างขึ้นมาหาพ่อเหรอ เครื่องสแกนก็มีอยู่แล้ว